สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เสนอ
ร้องแลกไข่ ร้องแลกไข่
สวัสดีครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับพบกันเช่นเคยนะครับเวลา 11 โมงแบบนี้ครับกับรายการร้องแลกไข่ครับ โอเคต่อไปนี้นะรายการของเรานะครับจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะฮะเวลา 11 โมงนะฮะทุกๆคนนะฮะในประเทศไทยสามารถสมัครเข้ามาได้ขอให้มีสิ่งของที่อยากได้นะครับมาร้องเพลง3เพลงมีโอกาส3ครั้งนะฮะแลกเอาจำนวนไข่ให้ได้เท่ากับที่คณะกรรมการของเราขอไปเท่านั้นเองนะฮะก็ได้ของไปแต่ถ้าเกิดได้ไม่ถึงเรามีบทลงโทษนะครับคือโดนปั้นจันนี้ทุบลงมาเอาให้เละให้ตาย ถ้าทำได้เต็มที่150ฟองนะครับเรามีเงินรางวัลให้ 50,000 บาทเพิ่มให้นะฮะ 50,000 บาทเพิ่มให้ ที่ว่ามีความสามารถก็สมัครเข้ามานะฮะที่ www.tripletwotv.com นะครับวันนี้กรรมการ4ท่านของเรานะครับคุณบอลคุณนุ้ยคุณแอนนาและคุณทัพทิมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องทัพทิมครับสวัสดีครับ คุยกับน้องทัพทิมดีกว่านะฮะ
ข้ามพวกผมไปทำไมล่ะ
แล้วพวกผมอ่ะ
มัน ไล่ไปที่1 2 3แล้วค่อยไปทับทีม
ระหว่างทัพทิมกับแอนนาคุณจะเลือกคุยกับใคร
ถ้าเป็นอัวก็ต้องเลือกเขา
โอเคขออนุญาตไปคุยทางด้านนั้นก่อนแต่เขามาทักทายหนูก่อนครับผม
นะครับ
โอเคครับคุณบอลคุยบอลเป็นไงครับ
ครับผม สวัสดีฮะ
จบเลยโอเคครับ ทักคุยแล้วทักแล้วมารายการนี้เขาเคยมาแล้วเป็นไงนักร้องแต่ละคนที่มา
ครับผม นักร้องแต่ละคนนี่มีความสามารถมากบอกแล้วว่าคุณไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเอง
ครับ
แข่งกับสิ่งของที่คุณอยากได้
บางคนนะครับไปร้องประกวดมาแล้วแต่ว่าไม่เคยชนะว่างั้นเถอะมารายการเราไม่ต้องบัวใคร
ครับ
ใช่ไหมล่ะร้องให้ถูกใจทางบ้านเท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่เลย
ประกวดที่อื่นไม่เคยชนะ
ครับ
มาที่นี่ก็ไม่ได้อะไรด้วย ไม่รู้ว่ามาทำไม
มีนะโดนปั้นจันก็มีนะฮะโดนปั้นจันก็มีประสบความสำเร็จก็มีครับแต่ส่วนใหญ่จะได้แหละขอให้ของที่ขอมามัน
มี ครับผม
ขอมา
เหมาะสมอยู่ที่กรรมการของเราก็ให้ด้วยความยุติธรรมอยู่แล้ว
เดี๋ยวงวดหน้าลูกพี่นุ้ย
น้องภู
มาร้องแลกเครื่องสำอางเครื่องสำอาง
ครับ ให้แม่เราให้แม่เอาเครื่องสำอางให้แม่
ไอ้แม่อยาก
อะไรนะ
เขาไม่ได้ร้องหรอก
เอาเครื่องสำอางให้แม่
เขาไม่จำเป็นเจ้า
อย่าวันนี้อย่าไปโยนน้อยเขาขยับหน้าไม่ค่อยได้
เอาไปไรอ่ะ
มดต่อยหน้ามามดกัดหน้าทำไมฮะไปนอนใต้รังมดแดงมาได้ไงหรือว่าอะไรฮะ
ไปโบไงไปโบไง
โบท็อกเหรอโบท็อกเหรอถามจริง
อยากให้ถุงน้ำตามันหาย
อ๋อ หนุ้ย
ถึงว่าเมื่อกี้ผมพี่นุ้ยสวัสดี
อันนี้
อายุมันเยอะแล้วก็ต้องทำการดูแล
อายุเท่าไหร่
43
43อยู่นี่จะตายวันตายพรุ่งนี้ยังเป็นนะ
ทีแรกเรานางแล้วนะไม่ได้เจอนุ้ยอ่ะ พอเจอเขาครั้งแรกเฮ้ยนุ้ยมีคางสามอันเลยอ่ะ
ถ้าเกิดพี่กดแม่เข้าไปนี่มันจะเป็นไงหนุ่ย
จะทำเพื่ออะไรล่ะ
พี่อยากรู้พี่อยากรู้มันแข็งไหม
ไม่มีอะไรทำหรือไง อ๋อมันก็จะนูนเป็นก้อนๆ
อ๋อ
3-4 วันแรก
แต่จริงไม่เคยคิดอยากไปฉีดแบบเขาเหรอ
อ๋อ64แล้วรุ่นนี้ไม่ฉีดโบท็อกแล้วรุ่นนี้รอฉีดฟอร์มาลีนอย่างเดียวแล้ว
ใช่แล้ว
ฟอร์มาลีนมันไม่เน่าไงไม่มีใครเหม็น
อ๋อไม่ใช่
พี่นุ้ยจริงๆพี่นุ้ยบอกว่าอายุ40กว่าเองไม่เห็นต้องฉีดเลยอ่ะคุณยายหนูนะ80กว่ายังตึงเลย
43
เหรอ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
หมายความว่าหน้าตึงเนี้ยเหรอ
หน้าตึงเหรอ
ผูตึงผูตึง
ไปตรงนู้นเลยมีมุก ไปตรงนู้นเลย
เราข้ามมุกหูตึงไปได้ไงวะ โอ้โห
ก็พี่บอลไม่เล่นหนูก็เลยยืมมาเล่นก่อนนะคะพี่
ฝั่งนี้แล้วไม่มีอะไรแล้วอัดฝั่งนี้อัดฝั่งนี้อย่างเดียวเลย
น้องทัพทิมน้องทัพทิมตอนนี้ผลงานอะไรอยู่บ้างเนี่ยละครจ้า
ผลงานตอนนี้ถ่ายละครชาติลำชีอยู่ค่ะ
นางบู๊ดิชาติลำชีถ่ายไปถึงประมาณไหนละ
หนังบูใช่ค่ะ เพิ่งเริ่มถ่ายได้สักพักหนึ่งค่ะใช่
เพิ่งเริ่มถ่ายอ๋อโอเคโอเค
น่าดูมากเรื่อง
และพิธีกรงานพิธีกร
พิธีกรค่ะรายการชุมทางดาวทองแล้วก็ที่นี่หมอชิด
เป็นยังไงบ้างงานพิธีกร
งานพิธีกรโอเคค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะชอบป๋ามีรายการใหม่สักรายการไหมคะ
มีรายการที่นี่หมอเสง
โอ้โห นี่ถ้ารายการนี้มานะยายผมดูทุกวันกระชับมดลูกดี บ้า
เรื่องสมุนไพรไว้ใจ
ไม่ต้องพูด เรานั่งประคองหน้าไว้
โอเคกรรมการสี่ท่านของเรานะมีหน้าที่กำหนดนะครับว่าวันนี้คนที่มาแข่งขันสิ่งของที่เขาต้องการเป็นอะไรแล้วว่าเอ้ยเขาควรจะเรียกไข่สักกี่ฟองนะฮะ หน้าที่แจกไข่เป็นของทางบ้านนะครับวันนี้50ท่านครับ โอเคมาเจอคนแรกผมบอกเลยว่าฉายาเขาตอนเขาสมัครเข้ามาเขาสมัครมาด้วยชื่อนี้ผมต้องเรียกเขามาออดิชั่นเลย
ครับ
ชื่อแปลก
มาดูเลยชื่อบุษบานามสกุลเอลสปริง
เฮ้ย เอลสปริง
ฉายาเหรอ
ฉายาครับ
คู่แข่งมีเอลเด้ง
ฉายาเอลสปริงเว้ยพบเลยไหม
อยากดู
บุษบาเอลสปริงใช่ โอ้ย
แต่ว่าทั้งวันเลยเนี่ย
ชื่อบุษบาเอลสปริงนะคะ
ค่ะ
ไปได้มาจากไหนยังไง
ก็คือหนูเต้นแรงค่ะก็เลยเพื่อนเพื่อน
อ๋อเต้นแรงเอลสปริงเพราะหนูเป็นคนเต้นแรงลูกค้าที่เขาจ้างไปเขาอยากให้หนูไปเต้นหรือไงหรือว่าอะไรคะ
ก็คือจ้างไปร้องนี่แหละค่ะ
จ้างไปร้องเพลง
แต่คือแนว entertain หน้าเวทีหนูก็เต้นแรงเพื่อนก็เลยตั้งให้เป็นบุษบา
บุษบาเอลสปริงและจริงๆหนูชื่อเบญญาปานเบญญาปานแล้วมันชื่อบุษบาเพราะ
ชื่อเล่นชื่อบุตรค่ะ
อ๋อน้องบุตร
มีวงแดนเซอร์เป็นของตัวเองทำทีมแดนเซอร์ของตัวเอง
มันเริ่มต้นยังไงการทำทีมแดนเซอร์เนี่ยพี่อยากรู้
ก็คือ
มีเฉพาะแดนเซอร์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแดนเซอร์พวกนี้ไปหามาจากไหนเพื่อนกันหรือว่าอะไร
เป็นเด็กๆแถวๆบ้านนะคะแบบหาเงินเรียนเองแบบหารายได้เสริมอะค่ะ
เด็กแถวบ้านใช้เด็กแถวบ้านบ้านเราอยู่ที่ไหน
อยู่สระแก้วค่ะ
อยู่สระแก้วอันนี้เป็นเด็กในหมู่บ้าน
ค่ะ
น้องเข้ามาสมัครกับเราหรือเราออกไปเดินดูไอ้เด็กคนนี้เล่นกิงกองแก้วอยู่พักมานี่ เราดูแววเขายังไง
ก็ส่วนมากจะเป็นทอดๆไปอาจจะ
เป็นทอดๆไปเป็นทอดๆไป
นี่คนหรือปลาเนี่ย
ไอ้ว่าไอ้นี่ไปเรียกเจอเพื่อนไอ้คนนี้มาพบเพื่อนพี่หนูมีเพื่อนนะคะ
ค่ะ
เด็กอายุเท่าไหร่ที่ว่าเรามาสอนเป็นฝึก
ก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณอายุ 14 จนถึง
14เลยเหรอ
สาวเลย
โอ้ ดูยังไงดูยังไงน้องๆที่เราไปเต้น เราเลือกเราคัดสรรยังไง
ก็ดูจากรูปร่างให้ดูเป็นสาวหน่อยไม่เด็กจนเกินไปอะค่ะ
14อะหนู
14 ก็ส่วนมากก็จะแล้วแต่บุคลิกอาจจะสูงหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เอาตัวใหญ่หน่อยว่างั้นเถอะตื่นเต้นไหมเนี่ยมานี่
ไม่ค่ะ
ไม่ตื่นเต้นนะ
เจอป๋าตื่นเต้นกว่าค่ะ
เอาแล้วครับป๋ากิ๊กเจอสาวตื่นเต้นเพราะเจอตัวเองแบบนี้จะยังไงต่อพักสักครู่ครับ
ไม่เนี่ยมานี่
ไม่ค่ะ
ไม่ตื่นเต้นนะ
เจอป๋าตื่นเต้นกว่าค่ะ
เดี๋ยวป๋าจะเล่นทั้งตื่นไม่ต้องเต้น
แล้วยังไงงานส่วนใหญ่รับงานนี่มีงานไหนที่แบบเราแบบว่าประมาณแบบว่าแปลกๆไหม
ก็มี
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้มันจะจ้างเราไปทำไมวะเนี่ย
ก็มีเต้นกลางทุ่งนากลางทุ่งนา
งานอะไรคะฉลองควายออกลูกหรือไงหรือว่าอะไรคะ เต้นกลางทุ่งนาเลยเหรอคือยังไง
แบบเวทีขึ้นเต้นไม่ได้เพราะว่าฝนตกเวทีเข้าไปตั้งไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งเวทีไม่ได้อ่ะมันไม่เวทีอ่ะ
ก็กับพื้นเลยค่ะ
หนูลงไปชักกับพื้นเนี่ย
ร้องเพลงโดยที่ไม่มีเวทีกับพื้น
ร้องเพลงไม่เป็นแล้ววงเตีย
ก็เอาคอมตั้ง
อ๋อ โอเคหนูก็ร้องไป
แฉะๆอย่างนั้นแหละ
อ้าวมีคนดูไหม
มีค่ะเต้นกันซะเละ
โอเคอันนี้แปลกมีงานไหนที่แบบเราทำแล้วแบบเราแบบไม่อยากทำเลยมีไหม
งานศพค่ะ
งานศพหมายความเจ้าภาพจ้างไปงานศพ
ไม่ใช่ค่ะเป็นร้องเพลงในงานศพของแดนเซอร์ตัวเอง
งานศพเพื่อนงานศพเพื่อนพี่ขา
เศร้าอ่ะดิ
งานศพเพื่อนอ๋อ
แล้วก็คือหนูต้องร้องเพลงสนุกสนุกแล้วก็เต้นแบบสุดเหวี่ยงเลยเพราะเขาชอบเพลงนี้
เพลงอะไรอ่ะ
แต่สาวเลยยังรอเนี่ยแหละค่ะ
สาวเลยยังรอ
ตึ้งอะค่ะ
อ๋อลมพัดตึ้งตึ้งโอ้ยนี่เราไม่ลำบากใจแย่
ก็คือแดนเซอร์แล้วก็หนูร้องแล้วก็แดนเซอร์เต้นไปด้วยแล้วก็คือมันมากแต่คือน้ำตาไหลร้องไห้แต่คือต้องเต้น
ต้องเต้นต้องเต้นเพื่อนที่ตายเขาชอบโอเควันนี้สิ่งของที่หนูอยากได้
รองเท้าเต้นค่ะ
รองเท้าเต้นเราก็ต้องมีอยู่แล้วสิ
คือมันพังบ่อยอะค่ะคืออยากได้
เพราะ
เต้นแรงค่ะ
อ๋อเพราะหนูเต้นแรงอ้าวมีรองเท้าเต้นของน้องเขาไหมมาดูหน่อยสิรองเท้าเต้นหรือตะขาบคะน้องขา รองเท้าถือมาอย่างนี้นึกว่าหิ้วตะขาบมา อันนี้ใช้นานเท่าไหร่
อันนี้คู่หนึ่งจะอยู่ได้ประมาณ2 เดือนนะ
รองเท้าเต้นคู่เท่าไหร่แพงไหม
1,500 บาทค่ะ
1,500อ๋อคู่หนึ่งโอเค1,500อุ้ยอย่างนี้ไข่ไม่กี่ฟองโอเคนะขอคู่เดียวใช่ไหม
8 คู่
เอ้า ทำไมอ่ะ
8 คู่ก็อยู่
ของแต่8 คู่
เขามีกัน8 คน
เพื่อ
8 คนเปล่า8 คนเปล่า
8 คู่เอาไปให้แดนเซอร์8 คนค่ะ
อ๋อแดนเซอร์8 คนแล้วของหนูล่ะ
ของหนูก็ด้วยกันนั่นแหละค่ะ
ด้วยกัน
บางทีออก
เราก็งงว่ามีแค่2 ขาใส่ต้อง8 คู่
หลายคนวงมีหลายคนวงมีกี่คนวงมี
แดนเซอร์มี8 คน
แดนเซอร์มี8 คนเลยขอ8 คู่เอาขาของหนูสิ
ก็คืออย่างที่บอกสลับกันใส่ค่ะสมมติว่าวันนี้แดนเซอร์ออกแค่6 คนมันก็จะเหลือเศษอยู่2 คู่แต่ถ้าวันไหนออก8 คนหนูก็มีรองเท้าของเป็นส้นสูงปกติอย่างเงี้ย
โอเคโอเคจากคู่ละ 1,500 ครับ8 คู่2 1 2 2 2 4 2 4 8 เอาได้คนไม่ในใจเอาพี่เลขไหม รวมเป็นเงินเท่าไหร่คะ
12,000 บาทค่ะ
โอ้โหไว
เรื่องที่ไวกระป๋าอีก
ป้ามันเขียนอยู่บนกระดาน
บ้าบอ
โอเคเอารองเท้าเต้น8 คู่ครับเชิญ โอเคนี่รองเท้าเต้นนะนี่เราให้ดูเป็นตัวอย่างอะไรฮะอะไรฮะ
รองเท้าสวย
รองเท้าสวยนะ
โอ้โหรองเท้า
สีเงินสีทอง
เรียกได้30 ฟอง คุณที่ว่าไงแต่นี่เขานักร้องนะ
ผมดูแล้วนะ
อาชีพด้วย
เป็นอาชีพของเขาแดนเซอร์ก็ได้ร้องเพลงแล้วเขายืนกับป๋าเขาไม่มีแบบว่าเกรงกลัวไม่มีแบบเหนียมอายเขาปล่อยมาเต็มผมดูแล้วเขาน่าจะมี
บุษบาเอลสปริงอ่ะคุณ เต้นควายตาย
ผมดูแล้วน่าจะมีความสามารถและเก่งมาก ผมขอสักประมาณ24 ฟอง
โอเคได้24 ฟองพี่บอลเอา24 ฟองได้จดไว้บอล24 ฟอง
ครับผม
เอาสุกแล้ว
เอาปะเหมอ ไม่มาสั่งไข่ต้มกิน
24 ฟองพี่นุ้ย
เหมือนกับบอลเลย
ตึงไหมตึงไหม24 ฟองนี่ตึงไหม
ผมว่าไม่ตึงไม่หย่อน
ไม่ตึงไม่หย่อน
กำลังดีกำลังดี
ครับ
แล้วดูรูปร่างดูหุ่นของเขาเนี่ยด้วยความเซ็กซี่ อย่าไปกดนะครับเพราะกดตรงนี้จากนี้จะขยับ ด้วยความเซ็กซี่เซ็กซี่
ตัวสะกดมันจะไม่มาเนี่ยลิ้นมันแข็งเนี่ย
ลิ้นแข็ง ด้วยความเซ็กซี่ของเขา ด้วยความเป็นมืออาชีพของเขา คิดว่าเขาน่าทำได้
ถ้ามันทร
ไม่ใช่บอกอะไรบ้า
ทรมานขนาดนี้
คิดว่าทำได้ ผมเอาประมาณสัก ประมาณ23
23โอเคได้
ครับ
47สองคน47ฟองแล้วนะ พี่เรียกได้30ฟองพี่จะเอาสักกี่ฟอง
ไม่น่าจะเกิน24ฟอง
ไม่น่าเกิน24ฟองขอแค่นั้นพอขอแค่นั้นพอสิวๆเพราะน้องเขาสวยดี
24ฟอง
24ฟองเพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะทำได้
น่าจะทำได้
โอเค
มากไง
ทับทิมอันนี้หนูเป็นผู้หญิงคนเดียว
ค่ะ
หนูคิดว่าถ้า30ฟองหนูคิดว่าเขาน่า 12,000นะรองเท้านะ 12,000นะ
ใช่คือหนูคิดว่าพี่เขามีความสามารถอยู่แล้วในด้านการ entertain คิดว่าจริงๆแล้วแต่ละรอบเนี่ยมันเต็ม50ใช่ไหมคะเขาน่าจะทำได้ด้วยซ้ำ50อะ
นี่ทับทิมเขาบอกหนู
จริงๆนะ
ไม่ดีได้ 50,000 นะ
ใช่พี่มีสิทธิ์ได้ทำ50เพราะฉะนั้นหนูขอตั้งไว้ที่ครึ่งครึ่ง25 ฟองแล้วกัน
25ฟองโอเคได้25ฟองตอนนี้4คน90กว่าฟองแล้ว96ฟองผมขอเต็มๆไปเลยแล้วกัน25ฟอง
25
ผมเห็นด้วยกับทับทิม25ฟอง โอเครวมเป็นทั้งสิ้น121ฟอง
โอ้โห
โอเคไม่ทำไมหน้าตาไม่ค่อยมั่นใจเลย
หนูเลือกได้ด้วยเหรอคะ
ฮะโอ้ชีวิตลำบากมากเลยใช้คำถามที่แบบสะเทือนใจเรามาก
ว่า
หนูเลือกได้ด้วยเหรอคะ
เลือกได้ลูกนั่งเรียงเนี่ยเลือกได้ทุกคน
121ฟองมีโอกาสร้อง3ครั้งนะครับก็เฉลี่ยประมาณเพลงละ40เนาะ
40
40เอาเพลงแรกก่อนคิดว่าจะเอาเพลงอะไรมา
สาวเลยยังรอค่ะ
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด
ที่เด็ดเขาร้องไปมีเพื่อนมาด้วยไหม
ไม่มี
เพื่อนไม่มานะเพื่อนไม่มานะ
เพื่อนมานะ
เพื่อนไปแล้ว
มาแล้วค่ะ
ถึงว่าพูดเหมือนมีใครสะกิด เพื่อนชอบมากว่างั้นเพลงนี้นะ จะคุยอะไรกับเพื่อนก่อนไหม
โอ้ไม่ค่ะ
ไม่ต้องนะ แสดงว่าลักษณะเหมือนเพื่อนสนิทก็กลัวเหมือนกัน
แต่ว่าต้องเต้นให้สุดนะ คะแนนถึงจะล้นนะ
ก็ชื่อเขาบอกแล้วทุกคนให้ความหวังกับเขาเพราะว่าเขาคือบุษบาเอลสปริง มีวอร์มมีวอร์มโอเคโอเคครบเลยครับสาวเลยยังรอ
เริ่มจากด้วยกันได้นะจ๊ะมา
เดี๋ยวเรากลับมาดูลีลาเอลสปริงของคุณบุษบาจะสมชื่อแค่ไหนจะได้ไข่สะสมไปเยอะหรือเปล่าสักครู่ครับ
ครับสาวเลยยังรอ
เราอยู่ด้วยกันได้นะจ๊ะมา ลมพัดตึง ตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไพเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดเห็นแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละพะวา พะวา ลมพัดตองใบตองบ้านน้องไหวสันยังคิดถึงคำมา ว่าอายนานจะย้อนคืนนา ดึกดื่นยังตื่นเพราะว่าหัวใจเววาแทบเป็นบ้า คางหนาวกายละน้องพอประทังแต่หนาวความลังมันฟังหัวใจ เอ้า น้ำหมอกย้อยกำฟ้า ทางเมืองเลยหนาวก็เธอพอได้ละน้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มพอได้นอน แนบ ทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยับยาวไหลเป็นทาง น้อยน้อยน้ำตาย้อยพัดแห้งน้ำ ลมพัดตึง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  เอากันค่ะ
เฮ้ยเขา entertain มากเลยนะถามจริงงานเยอะไหมงานชุกไหมหนูจ๋า เฮ้ย เหนื่อยเลยเรากำลังจะบอกว่าโอ้โหมันเก่งมันร้องไม่มีเหนื่อยหัน
ใครเอางูเห่าขึ้นมาปล่อย
งานชุกไหมเราเนี่ย
ตอนยังไม่เข้าพรรษาก็พอมี
ยังไม่เข้าพรรษาก็พอมีอยู่แต่ช่วงเข้าพรรษาก็ไม่ไหวเพราะฝนมันตกไงไปเต้นอย่างนี้ไม่ได้ฟ้าผ่าค่ะ
ฟ้าผ่าเพราะว่า
โอ้โห ไอ้น้องนี่ลมพัดตึ้งยังก็จะแปลงร่างเลยอ่ะเป็นไงน้องทำเป็นไง สมคำร่ำลือไหม
ผมบอกเลยว่าคุณปล่อยเพลงแรกคุณปล่อยพลังซะหมดเลยอะปล่อย
ไอเพลง2เพลง3จะทำยังไงใช่ไหม
ถ้าร้องเพลงช้ามาล่ะ
เป็นไงฮะหน้าตาพอใจหรือไม่พอใจครับเนี่ย
กำลังจะเห็นค้านกับน้องบอลที่บอกว่าเพลงแรกปล่อยซะเยอะขนาดนี้เดี๋ยวหลังๆก็ไม่ได้ผมบอกเพลงแรกนี่ต้องปล่อยอย่างนี้เลยเพื่อมัดใจคณะกรรมการเขาก่อน
ครับ
คุณทำถูกแล้ว แล้วน้องเขามีจังหวะการร้องที่ดีนะครับถึงเวลาเบาก็เบาถึงเวลาผ่อนก็ผ่อนอันแรกนี่นะพี่ขอให้กำลังใจเลยเอาให้ได้50 ฟองก่อนเลย
ลุงครับเป็นไงลุงโอ้ ลุงน่าดูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มากเลย
เขายอมรับว่าเขามีพลังอันนี้เพลงแรกนะแค่เผาหัว เดี๋ยวดูเพลงที่สอง เพลงที่สองนี่มันต้องเผาตัว
ไอ้เราร้อน
ไอ้เราเรียก25 ฟอง
ค่ะ
สมคำร่ำลือไหม
สมคำร่ำลือค่ะโอเคสบาย25นี่คือเหมือนแบบว่า
ชิวๆน่าจะ
ชิวๆอ่ะ
น่าจะได้
หนูว่า50เลยอันแรกและเชื่อว่าเพลงต่อไปก็ยังมีทีเด็ด
โอเคตอนนี้ต้องพิงเชียร์ให้ได้50 ฟองเลยอยู่ที่ท่านผู้ชมทางบ้านฮะตอนนี้คิดว่าจะได้สักกี่ฟองหนู อยากได้เต็มที่นะ50 ฟองไปเลยนะรองเท้า8 คู่ว่างั้นนะ12,000นะอยู่ที่พวกเรานะครับเอาชูไข่ขึ้นมาครับไข่อยู่ในมือเราแล้วอำนาจเป็นของเราแล้วตอนนี้ พร้อม แจกไข่ แจกไข่มาแล้วนะเดี๋ยวรู้ว่าน้องบุษบาเอลสปริงของเรานะครับกับเพลงแรกสาวเลยยังรอมจำนวนไข่ที่น้องบุษบาทำได้คือ49 ฟองค่ะ ขาดไปฟองเดียวโอ้โห ขอบคุณมากน้องพึ่งค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ49 ฟอง ได้เยอะนะถือว่าได้เยอะแต่ว่าตอนนี้เพลงแรกไม่ได้50 ฟองแล้วแปลว่า 50,000 บาทคงไม่ถึงแน่นอนถูกไหมแต่ตอนนี้49 ฟองแสดงว่าวันนี้รองเท้าเต้น8 คู่นี้วันนี้ถือว่าได้ไปแล้วประมาณ4 คู่แล้วนะ
ใช่
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วขอให้โชคดีขอให้โชคดีโอเควันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ